ทีนี้ต่อไปเราจะทำฝ้าเพดานนะครับฝ้าเพดานที่เราจะทำจะเป็นฝ้าเพดานแบบ drop นะฮะ drop ฝ้าเพดานด้วยนะฮะ drop ฝ้าเพดานด้วยโดยการที่ drop ฝ้าเพดานเนี่ยเราก็จะ drop ระยะ drop เนี่ยก็คือห่างจากผนังมา หนึ่งเมตร ห่างจากผนังมาหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรรอบห้องเลยนะฮะ drop ระยะหนึ่งเมตรรอบห้องเลยนะครับ ตรงนี้เรามีระยะที่สามารถที่จะวัดสเกล หนึ่งเมตรได้อยู่แล้ว ตรงนี้เรามีระยะหนึ่งเมตรที่วัดสเกลได้อยู่แล้วก็คือที่บริเวณ วงกบเลย ใช่ไหมฮะที่บริเวณวงกบประตูเลยที่บริเวณวงกบประตูได้เลยนะครับนะฮะนักศึกษาก็ดึงระยะจาก วี พี ครับเข้าหา ระยะหนึ่งเมตรจาก วี พี ครับดึงเข้าหาระยะหนึ่งเมตร แวบ นะฮะ วี พี ดึงเข้าหาระยะหนึ่งเมตร ปั๊บอืม ได้แนวตรงนี้มาก่อน นะครับ ทีนี้ ระยะหนึ่งเมตรทางลึกแล้วครับตอนนี้เราได้ระยะหนึ่งเมตรทางกว้างแล้ว แล้วระยะหนึ่งเมตรทางลึกล่ะนักศึกษามาดูสเกลที่พื้นครับ นะฮะจุดที่เขาตรงกันเนี่ยนะฮะ นับระยะสเกลที่พื้นได้เลย ห้าสิบเซนหนึ่งเมตร นะฮะสเกลที่พื้นนะฮะในแนวตรงกับ แนวที่ตรงกับ ตำแหน่งของ บานประตูนะครับตำแหน่งเดียวกันกับระดับฝ้าเพดาน ดึงระยะลงมาที่พื้น พื้นเราก็มีสเกลนับให้ได้อยู่แล้วนะครับห้าสิบเซน หนึ่งเมตร นะครับ อ่า เราก็ลากเส้นตั้งฉากขึ้นไปตัด อืม ด้านล่างเช่นเดียวกันครับ เราสามารถที่จะ นับสเกลจากที่พื้น ได้อยู่แล้วนะครับจุดตัดที่พื้นระยะหนึ่งเมตรจากผนังนับมาครับ ห้าสิบเซนหนึ่งเมตรแล้วลากเส้น ตั้งฉากขึ้นไป นะครับ จากนั้นเราก็ใช้สามารถใช้ไม้ที ลากเส้น นะครับ ตัวนี้คือตำแหน่งระยะ ของ ฝ้าเพดานครับ อืม แล้วก็ใช้ไม้ทีลากเส้นนะตำแหน่งที่จะเป็นจุด drop ฝ้าเพดาน นะครับ ต่อมาครับ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวกันนะครับที่เราสามารถที่จะ กำหนดระยะแล้วก็ดึงสเกลดึงระยะออกมาจาก แนวของผนังหนึ่งเมตรได้นะครับ ห้าสิบเซนหนึ่งเมตรจากริมผนังใช่ไหมครับห้าสิบเซนหนึ่งเมตรจากริมผนัง ไปทางลึกครับห้าสิบเซน หนึ่งเมตร ห้าสิบเซนหนึ่งเมตรห้าสิบ ห้าสิบเป็นหนึ่งเมตรตรงนี้นะครับ เราก็ ดึงความสูงขึ้นไป นะครับ ตำแหน่งนี้ก็เป็นจุดตัดของ จุด drop ของฝ้าเพดาน นะครับ อืม เราได้พื้นที่กรอบของการ drop ฝ้าเพดานออกมาครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของการ drop ฝ้าเพดานออกมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ส่วนที่เป็นการ drop ฝ้าเพดานนะครับ ตรงนี้ เป็นจุดที่ความกว้างของของการ drop นะครับ จากมุมผนังห้องนะฮะหรือว่าจากบนจุดตัดของผนังชนกับเพดานเนี่ยนะครับเราลากเส้นยาวต่อขึ้นไป แล้วเราก็วัดระยะขึ้นไปครับซึ่งตรงนี้เป็นแนวระนาบที่เราสามารถใช้สเกลวัดระยะได้ อาจารย์ก็วัดระยะต่อไปครับอีกยี่สิบเซนติเมตร วัดระยะต่อเข้าไปอีกครับยี่สิบเซนติเมตร จากตรงนี้นะครับนักศึกษาสามารถใช้ จากเส้น วี พี ครับจากจุด วี พี ลากไปที่ ระยะยี่สิบเซนติเมตรที่เราวัดไว้นะครับแล้วลากยาวต่อไป นะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของการ drop นะฮะหรือความลึกของฝ้าเพดานที่ถูก drop ขึ้นไป อืม ต่อไปเราก็ใส่ โคมไฟดาวไลท์นะครับ โคมไฟดาวไลท์เนี่ยนะครับเราจะให้อยู่ตรงกลางระหว่างแนวของการ drop ฝ้ากับแนวของ ตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งระยะของตู้เสื้อผ้าจนถึง ฝ้าที่ drop เนี่ยนะห่างกันอยู่สี่สิบเซน เราจะให้โคมไฟ ดวงดาวไลท์เนี่ยนะฮะอยู่ตรงกลางยี่สิบเซนเลยนะครับ จากสี่สิบเซนเนี่ยแบ่งครึ่งก็ได้ยี่สิบเซนติเมตรปึ๊บ เราสามารถที่จะวัดระยะได้เลยนะฮะ นะเราสามารถวัดระยะแบ่งครึ่งได้เลย นะครับ อืม ก็ยี่สิบเซนติเมตรชึบอืม ตรงนี้ครับเราก็สามารถวัดระยะ ยี่สิบเซนติเมตรจาก จุดของการ drop ฝ้าวัดระยะไปครับยี่สิบเซนติเมตรได้เลย จากนั้นเราก็ใช้เซตครับลากเส้นจาก วี พี ผ่านจุดที่เราวัดระยะไว้ครับ ปึ๊บ จากจุด วี พี ครับลากเส้นผ่านจุดที่เราวัดระยะไว้ เราได้แนวเส้นล่างออกมาแล้วนะครับ เป็นจุดกึ่งกลางของ ดาวไลท์นะครับ จุด ยี่สิบ เซนที่เรา วัดระยะของการกำหนดเป็นตำแหน่งดาวไลท์นะครับ นอกจากบน เพดานแล้วนะครับ เรามาวัดที่ที่พื้นด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะถ่ายระยะของสเกลจากพื้นเนี่ยนะครับ ดึงขึ้นไปหาตำแหน่งดวงอื่นๆต่อไป เราต้องหาตำแหน่งของเขาที่พื้นด้วยครับ เพื่อเราจะได้มาวัดสเกล แล้วดึงตำแหน่งของดวงอื่นๆต่อ เพราะแน่นอนว่าดาวไลท์เราอาจจะไม่ได้ติดตั้งแค่ดวงเดียวเนาะ เราจะติดตั้งเป็นแถวเลยนะครับ สามดวง สี่ดวง อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณพื้นครับ แล้วก็กำหนดตำแหน่งดาวไลท์ไว้ด้วย นะครับ ตรงตำแหน่งพื้นเนาะ แล้วก็กำหนดตำแหน่งของของการทำเป็น ดาวไลท์เอาไว้ด้วย นะครับ นี่นะครับ ซึ่งระยะ ยี่สิบ เซนนี้นักศึกษาก็วัดระยะจาก ตรงบริเวณ ผนังห้องนะครับ ตัดกับระนาบพื้น นะวัดมาครับ ยี่สิบ เซน วัดมาครับ ยี่สิบ เซน แล้วก็ดึงระยะออกมา อืม แล้วก็ดึงระยะออกมา แล้วก็ดึงระยะออกมานะครับ ครับ ถ้าเราดูจากในแปลนของเรานะครับ ตำแหน่งของการ drop ฝ้าเพดานก็คือ บริเวณนี้ นะครับ ถ้าเราดูจากในแปลนนะ ตำแหน่งของการ drop ฝ้าเพดานก็คือ จุดนี้ครับ ห่างจาก ขอบมา หนึ่ง เมตร ห่างจากขอบผนังมา หนึ่ง เมตร ห่างจากขอบผนังมา หนึ่ง เมตรนะครับ หนึ่ง เมตรรอบด้านนะครับ ก็เป็นการ drop ฝ้าเพดานขนาด สอง เมตรคูณสอง เมตร แล้วก็ตำแหน่งของ ดาวไลท์ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เรา จากขอบของการ drop นะครับไป ยี่สิบ เซน จากขอบของการ drop ไป ยี่สิบ เซน อ่าอันนี้ก็จะเป็น แนวของการ drop การติดตั้งดาวไลท์นะครับ อ่า ถ้าฉะนั้นจะเอาแบบรอบเลยไหมรอบการ drop ฝ้าเพดานเลยกันเนาะ อ่าหนึ่ง สอง ยี่สิบ เซน นะครับ การติดตั้งดาวไลท์นี่บางทีก็ต้อง กะดีๆเหมือนกันนะ ติดเยอะไปนี่ตกลงห้องกลายเป็นอย่างกับยานอวกาศเลยนะฮะ นึกว่าเฮ้ยเปิดมาเฮ้ยโอ้โหตายแล้วว่ะเฮ้ยยานอวกาศไปวะเนี่ยนะครับอ่า เส้นนี้ก็เป็นเส้นของการ drop ฝ้าเออเป็นเส้นของการ drop ฝ้าเพดานครับสองเมตรคูณสองเมตร แล้วก็นี่คือเส้นล่างของแนวการติดตั้งดาวไลท์นะครับ ถ้าเกิดว่าตำแหน่งของการติดตั้งดาวไลท์เราจะกำหนดที่ตรงนี้ครับหนึ่งดวง สองดวง สามดวง สี่ดวง นะครับอ่าตามตำแหน่งนี้นะครับฉะนั้นก็ง่ายเลยนะครับ ระยะของดาวไลท์จาก ผนังมา ตรงนี้ลดไปแล้วยี่สิบเซนเท่ากับว่าห่างจากผนังมาแปดสิบเซน ตรงนี้เช่นเดียวกันครับห่างจากผนังมาแปดสิบเซน ตรงนี้ก็ห่างจากผนังไปครับแปดสิบเซน ตรงนี้ก็ห่างจากผนังไปครับอีกแปดสิบเซน มาดูครับตำแหน่งแรกครับนี่คือเส้นของแนวดาวไลท์ที่เรา ลากเส้นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้แปดสิบเซนติเมตรครับ ห้าสิบเซนอ่าแปดสิบเซนนะครับ ห้าสิบเซนแล้วก็ ตรงนี้เป็นระยะ หนึ่งเมตรใช่ไหมครับก็นิดนึงครับก่อนถึงหนึ่งเมตรก็ เป็นตำแหน่งของดาวไลท์ ตรงนี้เช่นเดียวกันครับห้าสิบเซนแปดสิบเซนอ่ะ ก่อนถึงตำแหน่งหนึ่งเมตร ทางลึกครับ ห้าสิบ แปดสิบอ่า ห้าสิบแปดสิบเอาละครับได้ตำแหน่งแล้วนะฮะ mark จุดที่บริเวณพื้น จากนั้นครับ ดึงระยะขึ้นไป ดึงระยะขึ้นไป นะครับ อ่า ด้านบนครับเราก็สามารถใช้วิธีครับ ดึงขึ้นไปจากด้านบนครับเราก็สามารถใช้วิธีครับ ดึงขึ้นไป นี่คือตำแหน่งของดาวไลท์ที่จะเกิดขึ้น นี่คือตำแหน่งของดาวไลท์ที่จะเกิดขึ้น นี่คือตำแหน่งดาวไลท์ที่จะเกิดขึ้น นี่คือตำแหน่งดาวไลท์ที่จะเกิดขึ้นอ่านักศึกษาสามารถเขียนเป็นวงรีนะครับ ไว้ได้เลยนะฮะ แต่แน่นอนครับว่าวงรีเนี่ยนะครับ ตัวไกลดาวไลท์ที่อยู่ตัวไกลก็จะวงเล็ก นะครับตัวใกล้ก็จะวงใหญ่ขึ้นนะครับตัวใกล้ก็จะวงใหญ่ขึ้น นี้วงรีของ ของดาวไลท์นะครับ นักศึกษาสามารถที่จะกำหนดระยะความกว้างของ ตัวดาวไลท์นะครับสมมติว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของดาวไลท์อาจจะเป็นสิบเซนสิบห้าเซนแล้วแต่ขนาดนะครับถ้าในนี้เราอาจจะใช้สัก สิบเซนติเมตร ใช้ระยะสักสิบเซนติเมตร นะครับ นักศึกษาก็ สามารถดึงระยะจาก วี พี ออกมานะครับดึงระยะจาก วี พี ออกมาครับทั้ง ตัวใกล้แล้วก็ตัวไกลนะครับ ดึงระยะจาก วี พี ออกไปครับเมื่อนักศึกษาวัดระยะ ความกว้างจากจุดศูนย์กลางเข้าไปนะครับออกไปข้างละ อาจจะเป็นสิบเซนสิบห้าเซนนะครับแล้วแต่ขนาดของ ดาวไลท์ที่เราใช้แล้วดึงระยะออกไป นะครับ แล้ว ดึงระยะออกไปดึงระยะออกไปนะครับอ่า เช่นเดียวกันครับความ ลึกของเขาความกว้างของเขานะครับ นักศึกษาก็เขียนเป็นกรอบสี่เหลี่ยม นะครับ เขียนเป็นกรอบสี่เหลี่ยม เขียนเป็นกรอบสี่เหลี่ยมครับ กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วนักศึกษาก็ใส่วงรีเข้าไปในนี้ได้เลย ใส่วงรีเข้าไปในนี้ได้เลย ใส่วงรีเข้าไปครับใส่วงรีเข้าไปเพื่อให้เป็น วงกลมของดาวไลท์ออกมาอย่างสวยงามครับ